พฤติกรรมการดูทีวีของคนเปลี่ยนไปละละครต่างๆเนี่ยตอนนี้เจ๊งกันเป็นแถวคนจัดละครเนี่ยน้ำตาตกในหมด พฤติกรรมการดูทีวีของคนเปลี่ยนไปละเพราะทีวีดิจิทัลนั้นมันมีฟอร์มที่ตายตัวข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวอรุณรับอรุณข่าวบ่ายข่าวเย็นละครต่างๆเนี่ยตอนนี้เจ๊งกันเป็นแถวคนจัดละครเนี่ยน้ำตาตกในหมดคุณสินใจกับคุณฉัตรชัยเปล่งพาณิชย์ก็ประกาศแล้วว่าขอหยุดบริษัทเมตตาต่อสู้ต่อไปไม่ไหวเจ๊งแน่นอนช่องต่างๆก็เอารายการเก่าๆทีวีเก่าเรื่องเก่ามารีรันใหม่หมดถ้าจะมีก็มีคนดูสรยุทธ์มีคนดูกรรชัยแต่ทีวีไม่มีใครดูทุกอย่างแล้วลักษณะข่าวที่ออกตามช่องทีวีดิจิทัลนั่นก็เป็นข่าวที่ถูกวางไม้วางมือไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องรายงานแบบนี้แบบนี้นะจะประเภทตรงไปตรงมาเหมือนผมที่ออกคุยทุกเรื่องสนธิวันนี้หรืออีกหน่อยก็คือไทยไทมส์ไม่มีใครทำสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดิฉัน จุด วันนี้มารายงานข่าวเช้า ข่าวเช้าวันนี้ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล ระบุว่านายก อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีนโยบายท่านผู้ชมครับไม่มีใครเขาดูแล้วตอนนี้คุณหมอสรณะครับไม่มีใครเขาดูแล้วเขาดูแต่ว่าท่านผู้ชมครับวันนี้นายกอุ๊งอิ๊งออกมาแถลงข่าวทำให้ทุกคนตื่นตะลึงตื่นตระหนกไปหมดว่าจะได้รับเงินทอนดิจิทัลจริงหรือเปล่าหรือโกหกกันแน่เห็นไหมสไตล์การเสนอข่าวทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดละคุณหมอสรณะรู้หรือเปล่าว่าอัยการที่เพิ่งสั่งฟ้องจำเลยซึ่งเป็นอดีตอัยการอดีตผบ.ตร.อย่างเช่นคุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั้นในกรณีที่ช่วยเหลือนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาในการลดความเร็วของรถให้เหลือไม่ถึง80ไม่มีทีวีฟรีทีวีดิจิทัลคนไหนรายงานข่าวนี้เลยตั้งแต่ต้นมีคุยทุกเรื่องสนธิที่รายงานข่าวชิ้นนี้คนเข้ามาดูแล้วก็มาตำหนิตีเตียนโน่นนี่นั่นจนกระทั่งอัยการส่งฟ้องผู้คนเหล่านี้ไปคุณหมอสรณะครับประชาชนต้องการดูข่าวแบบนี้เขาไม่ได้ต้องการดูข่าวประเภทแต่งตัวสวยและหล่อทาปากลงเมคอัพปั้นสีหน้าให้ดูเคร่งขรึมและพูดจาแม่งไม่มีสาระเลยแม้แต่นิดเดียวสถานการณ์ตอนนี้คนไทยไม่มีใครดูทีวีไม่มีใครดูละครท่านผู้ชมครับการทำละครถ้ามี26ตอนซึ่งเป็นมาตรฐานของการทำละครไทยการลงทุนทำละครตอนหนึ่งต้องมี2ล้านบาท26ตอน52ล้านบาทคนทำละครต้องไปหาเงินมาจ่าย52ล้านบาทพอทำเสร็จส่งให้ช่องหลายช่องมีเงินมากพอก็จ่าย 50% อีก26ล้านบาทรอให้ on air ถึงจะจ่ายให้ บางช่องมีเงินน้อยก็จ่ายแค่ 30% และปรากฏว่ามีคนผลิตรายการเยอะมากพอส่งเข้าไปก็เลยโดนดองก็คือไม่ออกยอดคนดูลดลงเพราะว่าคนเลิกดูละครทีวีกลับไปดูพวกซีรีส์ต่างๆของจีนก็มีของเกาหลีก็มีของฝรั่งก็มีเดี๋ยวนี้ละครไทยที่เป็นซีรีส์เป็นตอนๆก็ไปออก Netflix แล้วทีวีดิจิทัลมันถึงใกล้เจ๊งไงมันก็เลยต้องทำมาหากินรับงานนักการเมืองมาอย่างเช่นเนชั่นทีวีรับจ้างออกข่าวเชียร์ทักษิณชินวัตรเพื่อแลกกับรายได้ที่ได้จากการขายโต๊ะโต๊ะละล้านบาทศักดิ์ศรีของข่าวไม่มีอีกต่อไปแล้วในเมืองไทยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม คุณหมอสรณะครับการตัดสินใจของพวกคุณเนี่ยจะทำให้คนไทยแม่งโง่ลงอีกเยอะแยะไปหมดสตรีมมิ่งนะคุณหมอสรณะเขาทำช่องทางตัวเอง แน็กชาลีไลฟ์สดขายของคนเข้ามาดูเป็นล้านคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้เนี่ยเยอะมากเมื่อคนมีสตรีมมิ่งแล้วเขาไลฟ์สดได้ถ้าเขามีช่องทีวีเขาเองคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เยอะแต่ถ้าอยากเป็นก็ต้องเป็นหนึ่งเงื่อนไขคือบุคลิกดีหน้าตาดีมีส่วนช่วยแน่ถ้าผู้หญิงสวยดูเซ็กซี่แต่งตัวเป็นวับวับแวมแวมผู้ชายหล่อก็ผ่านถ้าไม่สวยไม่หล่อก็ไปทำศัลยกรรมได้ต้องเป็นคนพูดเป็นพูดเก่งมีลูกเล่นลูกอ้อนมีคำคมและต้องอ่านจิตใจคนที่ดูรายการทีวีได้สามารถวิเคราะห์จิตวิทยาคนดูและพูดในทิศทางที่คนดูชอบใจตอนนี้ก็เลยมีอินฟลูเอนเซอร์ก็เลยมีบทบาทมากล่าสุดลูกสาวผมรักคำสิงตัดสินใจเลิกเล่นละครแล้วขอกลับมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเดิมเพราะคำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความหนูต้องการมีตังค์ใช้คุณหมอรู้ไหมว่าตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่อยู่ในช่องสตรีมมิ่งเนี่ยมีอยู่หลายระดับระดับแรกระดับเล็กสุดเขาเรียก nano influencer ถ้ามีผู้ติดตามประมาณ 1,000 ถึง 10,000 คนจะได้ rate รายได้เฉลี่ยประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อ 1 โพสต์ขยันทำโพสต์หน่อยทำสัก 5 โพสต์ต่อเดือนก็ได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทระดับ micro influencer ยอดผู้ติดตามประมาณ 10,000 ถึง 50,000 คนจะมี rate รายได้เฉลี่ยประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อโพสต์ระดับ mid tier influencer ยอดติดตาม 50,000 ถึง 500,000 คนจะมี rate รายได้ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทต่อโพสต์ระดับ macro influencer ที่มียอดติดตาม 500,000 ถึง 1 ล้านคนจะมี rate รายได้ประมาณ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อโพสต์ระดับ mega influencer จะมียอดผู้ติดตามจำนวน 1 ล้านคนขึ้นไป rate รายได้ประมาณ 80,000 ถึง 300,000 บาทต่อโพสต์ก็เลยไม่น่าประหลาดใจอย่างไรที่เวลานี้ทีวีดิจิทัลสื่อมวลชนล้มหายตายจากกันไปผมจะเรียนให้คุณหมอสรณะทราบท่านประธานกสทช.และกรรมการกสทช.ทุกคนในปัจจุบันนี้ตอนที่มีการประมูลทีวีดิจิทัลเมื่อปี 2556 ผมเป็นคนพูดเองทีวีดิจิทัลมันจะต้องเจ๊งและมันก็ใกล้เวลาเจ๊งแล้วคำถามคือกสทช.วันนี้ทำอะไรบ้างพอใบอนุญาตครบ15 ปีมีใครมาประมูลบ้างไม่มีแล้วทุกอย่างไปสตรีมมิ่งหมดผ่านมือถือผ่านทุกแพลตฟอร์มทุกคนสามารถเข้าไปดูเรียลิตี้ได้โดยไม่ต้องเปิดทีวีเข้าไปดูยิ่งถ้าเรามีทีวีที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่แท้จริงไม่สามารถให้ข่าวที่เป็นจริงไม่สามารถยืนหยัดมีศักดิ์ศรีถ้ามีใบอนุญาตทีวีดิจิทัลหมดหาคนประมูลไม่ได้แล้วเราจะมีกสท.ไว้ทำไมกสทช.มันหมดยุคแล้วทีวีดิจิทัลประมูลไปทำไมหาเงินเข้ากสทช.เพื่อกสทช.ได้มีเงินเก็บเยอะๆแล้วมาจ่ายเงินเดือนกรรมการคนละ 200,000 กว่าบาท 200,000 บาทต่อเดือนยังมีค่า entertain อีกต่างหากค่าเดินทางไปต่างประเทศเยอะแยะไปหมดคนถึงกระสันอยากจะเป็นกรรมการกสทช.วิ่งเต้นนักการเมืองท่านประธานท่านต้องยอมรับท่านมาได้ที่นี่ก็เพราะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเหมือนกันผมเนี่ยไม่อยากจะพูดว่ากสทช.คือความอัปลักษณ์ของวงการสื่อสารมวลชนของประเทศไทยครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม